โอ้ยน่ากินมากพี่น้องเอ้ย นะครับ โอ้ย หังหน่อยนะพี่น้อง โอ้ยนะครับเต็มเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้อดใจประเด็นสวยต้องกินนะพี่น้องหังเนี่ยพี่น้อง เอาเลยก็ใช้ครับพี่น้องโอ้ยสุดยอด พอดีพี่น้องเอ้ยกำลังเมื่อยพี่น้องต้องการพลังงานนี่ครับพลังงานพี่น้องโปรตีนทั้งนั้นพี่น้องนมผึ้งครับเดี๋ยวตัวอ่อนหังนี่น้อยเนี่ยพี่น้อง แล้วนี่ก็น้ำหวานพี่น้องโอ้ยหังนี่น้อยแต่น่ากินพี่น้องที่ได้เมื่อกี้ครับนะครับ โอ้ยเป็นไงพี่น้อง ชัดบ่ เอ้ย อืม มันพี่น้อง อืม กินหั่งเพิ่นพี่น้องน้องหน่อยเรากินน้ำหวาน อืม น้อง นะครับ สมเชื่อมหวานหวาน อืม อืมมัน อืม โอ้ ฉ่ำในปากเลยพี่น้อง อันนี้เกสรก็กินได้ด้วยพี่น้องเนี่ยผลประโยชน์หลายเลยพี่น้องสีเหลืองเนี่ยเกสรดอกไม้ครับ อืม อืม ใช้กี่เพิงออกกันพี่น้อง หวานพี่น้อง อืม อืม <laughs> อืม โอ้ย เพิ่งเดือนสามเดือนสี่พี่น้องใกล้เดือนห้าแล้วแค่นี้ยังหวานข้นเลยพี่น้องโอ้โห ใครฉีเพิ่งกัน โอ้ยสุดยอดเพิ่มพลังเลยพี่น้องได้ทั้งโปรตีน ได้ทั้งซุโครส ให้เชื่อให้ร่างกายสดชื่นเลยพี่น้องเดินป่าต่อได้ครับผม อืมแซ่บไปครับหาต่อครับ